สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็ หาอยู่ แนวกินอีกแล้วครับผม ยำมะม่วงครับผม ครับ แบบเผ็ดจัดจ้านใส่ พริก น้ำตาล แล้วก็ชูรสครับผงนัวครับขาดไปเลยครับ ทีเด็ดเฮาครับผมน้ำปลาแดกครับเฮาก็ใส่หัวหอมไปแล้วได้พี่น้อง ใส่หัวหอมใส่ไปน้ำครับใส่ปลาแดกบ่ค่อยหลายครับตอนเราจะเติมน้ำปลาไปหน่อยหนึงเนาะ แล้วก็โคเล่โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันครับ นี่ละ ของแซ่บเฮาครับ มะม่วงก็เปรี้ยวเปรี้ยว บ่มีหยังกินครับวันนี้ ส้มแขวหาแนวกินครับ นี่ครับเราก็คนให้พริกเข้ากันเลยพี่น้อง สุดยอดแล้ว ยำใส่ปลาแดกครับผม แซ่บๆครับผม โอเคครับ